ดร.อัญเชิญ โกฐแก้ว กับงานปั้นสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งมากค่ะ Amazing มากเลยค่ะ ในความสามารถของคนคนหนึ่ง พวกเราก็ได้ความรู้ ในศิลปะงานปั้นสถาปัตยกรรมที่ท่านตั้งใจที่จะสร้างสรรค์นะคะ รูปนี้มีความหมายมาก รูปนี้ก็เช่นกันค่ะ ทั้งสวยและมีที่มามีความหมายค่ะ ช้างก็ปั้นเป็นตัวๆเลยนะคะ ปั้นได้แบบเหมือนมากเลยค่ะ ช้างศึก นี่มาดูช้างกันค่ะ สวยงามอลังมากเลยค่ะ Amazing Amazing มากเลยค่ะ